หายใจดูไหม ทำไมมิด เอามือไปแตะดู อย่าตบเขาแรงนะเธอ มือหนักนะ ปลอกคอเธอไปไหน ปลอกคอเธอ ปลอกคอเธอไปไหนเธอ ไปยังมาอีก หือ ดูสิ โอ้โห ตัวอะไร ออกมาเห็นแต่ไปจับ พากันไปจับมา ว่าไง เขาทำอะไร เขาทำอะไร ใครเป็นคนไปจับมา ฮะ หือ ป้าถ้วยเหรอ มา มา <laughs> ดูปากเธอสิ มีตัง มีตังมาดูผลงานเธอ เร็วๆ มาดูผลงานเธอสิเนี่ย เร็วๆ สมเปรี้ยวไม่กล้าทำแล้วเนี่ย โอ้โห น่าสงสารมากเลยแหละ ใครมาส้มเปรี้ยว ใครเป็นคนไปจับมา หืม นี่ป้าถ้วย ป้าถ้วยเหรอ เป็นไง ดูหน้าเธอเนี่ย หางเขาหักแล้ว อย่าทำน้อง อย่าทำน้องแรงนะ แน่ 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 ป้าถ้วย ป้าถ้วย ปล่อยเขาไป ไม่ต้องเลย น้องเจ็บ ใครเป็นคนเอามาที่ตั้งเนี่ย หืม ใครเอาน้องมาไปปล่อยเลย โอ้ย เอาไปปล่อยเลย เอาเขาไปปล่อยเลย ให้เอาน้องมา ส้มเปรี้ยวพอแล้วเหรอ สนุกพอไหม เออเหอะ เนี่ย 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 นั่น อย่าทำน้องเลย เออ โอ้โห ใครไปจับเขามา ต้องรับผิดชอบนะ ไอ้หมูกไปไหน ไอ้หมูก หมูกดำไปไหน พี่เสือ พี่หมูก มาดูนี่สิ จับมาทุกอย่าง นี่คืออะไรลูก กิ้งก่า ไหน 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 ไปด้วย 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 ห้ามมาบักรวยลายมากก็แล้วกัน ป้าถ้วยจะทำอะไรเขา เขาดูอยู่